เพราะผมขับมอไซค์ผมผมไม่ได้ขับรถยนต์ครับพี่
โอ้เต็มเตียงแบบนี้เลยเหรอ
เขาไม่มีสติ
อืม
เนี่ยมีลายใหม่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ปะ
ใช่เป้าหมายนะ
เอาเลยใช่
เดี๋ยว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 ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่ไฟเลี้ยว
จอยอมาจอยอมาจอยอมา
ใช่ใช่ไหม
มันอยู่ไหนอะ
นู่นไหนนู่นนะนู่นนะนู่นนะ
มันคล่อมแล้ว
บล็อกเลยแล้ววิ่งเลยพี่
เอาเอาไปไปจอยอ
บล็อกเลย
บล็อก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  ไปเลยไปเลย ตำรวจตำรวจ
ครับพี่
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ตำรวจ ชื่ออะไร
ชื่อธนพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์
ครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวพี่ขอดูบัตรดูบัตร
ใส่ใส่กุญแจใส่กุญแจก่อน
ดูบัตรนะ บัตรแล้วนะ
ใส่กุญแจก่อน
บัตรอยู่ไหน บัตรเราอยู่ไหน
บัตรใต้เบาะรถครับพี่
อ้าวกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
กุญแจมือก่อนใส่กุญแจมือ
ผมไม่ขัดขืนครับพี่
โอเคโอเคกุญแจอยู่ไหน
กุญแจรถอยู่นี่ครับ
อ่าอ่าเปิดเปิดเปิดไต้หวันดิ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ธนพัฒน์ครับ
กุญแจรถอ่ะไม่ผิดตัวตำรวจนะ พี่บอกก่อนนะ รู้ไหมรู้ไหมเรื่องอะไรรู้ไหม ดูดูดูมือดูมือดูมือ
ใส่เออ
บัตรเราอยู่ไหน
นะครับกระเป๋าตังค์
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานข่มขืนและกระทำชำเราผู้อื่นโดย
เล็งเล็งไปไปเอารถมา
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ไปเอารถ
หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลอื่น
อ่า
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน รู้ไหมทำอะไรไปเนี่ย เนี่ย มีหมายจับเนี่ยทำอะไรรู้รู้ตัวอยู่ไหมเนี่ย
เนี่ยมาทำอะไร มาทำอะไร
ผมมาวิ่งรถครับพี่
มาวิ่งรถหรือมาอะไร
ฮะ
มาวิ่งรถจริงครับ
แล้วมองหาใคร
มองผู้โดยสารครับ
เออ คลิปนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วตอแหลทำไมวะตอนแรกอะ ฮะ ตอแหลทำไม ฮะ
มันไม่ได้มีคนเดียวเลย
ตอแหลทำไม
อายครับพี่
อาย อันนี้ลายอีกลายหนึ่ง เฮียหลายลายนะเนี่ย
หลายลายพี่เนี่ย ครับเนี่ยครับ
อันเนี้ยคือลายที่มีหมายจับ
ใช่ครับ
ไอ้เมื่อตะกี้ก็ลายใหม่อีก
ลายใหม่
เขาเมามากเลย
นี่
ไม่ได้ติดผู้หญิง
คุยกันรู้เรื่องอยู่ครับงั้นไปด้วยกันไม่ได้
เมา
ครับพี่
อ้วก
เพราะผมขับมอไซค์ผมผมไม่ได้ขับรถยนต์ครับพี่
โอ้โหเต็มเตียงแบบนี้เลยเหรอ
เพราะมันมีสติ
เออ
เนี่ยมีลายใหม่เรื่อยๆนะครับ
อันนี้
ทำงานต้องคิดให้ดี
ออกจากบ้าน
ไม่ใช่ว่าเขาสมยอมพูดอะไรแค่นั้น
ออกจากบ้าน
สี่ทุ่มครับ
ใช่
ครับ
อันเนี้ยดูดิ
ไม่ได้โกหกครับพี่ผมออกมาสี่ทุ่มกว่าครับ
มันถ่ายเองครับ
ใช่ใช่มันโรคจิต
วิ่งวันนี้ทุกวันนี้ที่วิ่ง อาร์ ซี เอ นี่วิ่งกี่โมงกี่โมงออกจากบ้านกี่โมง
ออกบางทีออกมาสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ
แล้ววันนี้วิ่งตั้งกี่โมง